บ้านขนาดกลางเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางๆนะครับ พร้อมกับสระว่ายน้ำสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมกันต์ กันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูบ้านไซส์กลางนะครับไม่ใหญ่จนเทอะทะและไม่เล็กจนเกินไปนะครับขนาดพื้นที่ใช้สอย 380 ตารางเมตรนะครับพื้นที่ที่ดิน 116 ตารางวานะครับ ตัวบ้านนะครับเป็นบ้านที่ติดถนน2ด้านนะครับมีโรงจอดรถซึ่งจอดรถได้3คันนะฮะโรงจอดรถ ก็มีประตูนะฮะประตูทางเข้าเข้าได้2บานคือบานโรงจอดรถกับบานที่เปิดปิดบานเล็กนี้นะครับ บ้านห่างจากสนามบินประมาณ8กิโลนะครับทางเข้าออกนั้นสะดวกนะครับแล้วก็รายล้อมด้วยต้นไม้นะครับ ตัวบ้านหลังนี้นะครับอยู่ในโครงการหมู่บ้านวังตาลนะฮะเป็นบ้านไซส์กลางเนาะอย่างที่เรียนแจ้งคุณผู้ชมไป เราเข้ามาจากตรงหน้าบ้านนะครับเลยเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอเป็นโถงขนาดใหญ่นะครับพื้นที่โถงตัวนี้นะครับจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนรับแขกส่วนรับประทานอาหารแล้วก็เป็นพื้นที่ครัวนะครับ ตรงในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารและครัวนั้นจะเป็นฝ้าสูงนะครับจรดชั้น2เลยนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับก็ติดเป็นกระจกบานสีเขียวนะครับเพื่อตัดแสงจากภายนอกแล้วก็สามารถเปิดเป็นบานใหญ่ๆได้นะครับ ต่อเนื่องมาด้านขวานะครับฝั่งด้านขวาตรงนี้ก็คือ ฝั่งทิศตะวันตกนะครับแต่ข้อดีของฝั่งนี้ก็คือจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆคอยบังแสง แล้วก็ติดถนนด้วยนะครับฝั่งนี้เวลาเรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะ มีลมคอยพัดมาตลอดนะครับ เป็นสนามเล็กๆนะครับสามารถที่จะให้เด็กๆวิ่งเล่นได้ นอกจากครัวนะครับครัวก็จะมีอยู่2ครัวครัวนี้คือครัวฝรั่งและอีกครัวหนึ่งเป็นครัวไทยอยู่ด้านหลังนะครับ ต่อเนื่องจากครัวนะครับทางด้านนี้เป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับมาพร้อมกับสระว่ายน้ำ เป็นแนวยาวนะครับ แล้วก็กระเบื้องส่วนที่ปูตัวสระว่ายน้ำนี่เป็นกระเบื้องเกรดที่ดีที่สุดนะครับ น้ำนี่สวยน่าว่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชม ผมจะยอมเสี่ยงนะครับถือกล้องเดินขอบสระว่ายน้ำนะครับ ทดสอบความแข็งแรง มากับต้นจิกน้ำนะฮะ ต้นสวยๆเลย ก็เป็นทรงตัว L นะครับบ้าน ถ้ารวมฝั่งโรงจอดรถด้วยก็เป็นตัว U นะครับ ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้านในให้กับเราด้วย ทางฝั่งนี้ก็คือฝั่งหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตู้ที่ท่านเห็นอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้คือตู้เก็บของนะครับ เดิมถ้าจะทำเป็นปูนเปลือยๆอย่างเดียวมันก็ทำได้นะฮะ แต่ว่าไม่สวยพอนะครับ ก็เลยทำเป็นบานไม้แบบนี้นะครับ มี3ห้องนอนอยู่ชั้นบนนะครับ แล้วก็อีก1ห้องนอนอยู่ชั้นล่าง ท่านจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ ถัดจากครัวนี้นะครับ ต่อไปข้างหลังนั้นก็จะเป็น ครัวไทยนะครับ ก่อนเข้าไปครัวไทยนั้น ด้านซ้ายมือก็จะมีห้องน้ำอยู่อีก1ห้องน้ำเป็นห้องน้ำแขกนะครับ ในห้องนอนจะมีทั้งหมด4ห้องน้ำนะครับ อันนี้คือห้องน้ำที่5นะฮะ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นครัวไทยนะครับ ก็มีประตูนะฮะ ประตูทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็ไว้กันกลิ่นนะครับ ด้านหลังก็จะต่อเนื่องไปทางหลังบ้านนะครับ คุณผู้ชม ตัวพื้นเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ ทำไว้ดีเลย ประตูนะฮะ ในแต่ละบานนั้นก็จะใช้เป็นประตูบานเลื่อนเหมือนบานญี่ปุ่นนะครับ เวลา ที่เราเปิดปิดเนี่ยจะได้ไม่กินพื้นที่นะครับ ตรงซ้ายมือตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องนี้นะฮะเป็นห้องที่จัดทำไว้เป็นห้องทำงาน หรือท่านจะทำเป็นห้องนอนชั้นล่างก็ได้นะครับ เพิ่มความโปร่งของห้องด้วยการใส่กระจกทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ต่อเนื่องเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว ถ้าเราไม่มีผู้สูงอายุนะครับ ใช้ห้องนี้เป็นห้องทำงานก็ได้นะฮะ เพราะว่าบรรยากาศนั้นค่อนข้างดีนะครับ ทำเป็นกระจกโปร่งแสงทั้งสองด้านเลย ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยใช้ประโยชน์ได้เต็มพื้นที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะนั่งอยู่ในห้องรับประทานอาหาร ห้องนอน ห้องทำงาน ก็จะ ได้รับวิวต้นไม้ต้นนี้นะครับ ซื้อมาถือว่าคุ้มเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงชั้นบนกันต่อนะครับคุณผู้ชม ในบ้านนะครับก็มี built-in ทั้งหลังเลยนะครับ จัดพร้อมเฟอร์ครบหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ทางฝั่งนี้นะครับมีห้องนอนด้านซ้ายและห้องนอนด้านขวา เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูห้องนอนด้านขวาตรงนี้ก่อนนะครับ ห้องนอน master นั้นจะอยู่ด้านนู้น นะครับ จะสังเกตเห็นได้แต่ละห้องนะครับ ก็จะเปิดเป็น หน้าต่างขนาดบานใหญ่ๆนะครับ เป็นบานกระจกนะครับ เพราะว่าละแวกนี้นั้นมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ แล้วห้องนี้นะครับก็จะจัดเป็นห้องเสื้อผ้านะครับ ซึ่ง ข้อดีของการทำเป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้คือเป็นตู้ฝังแบบฝังผนังเลยนะฮะ เวลาเรา ปิดประตูของตู้เสื้อผ้าเนี่ยแทบดูไม่ออกเลยนะฮะว่ามีตู้เสื้อผ้าอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่ง ด้านบนของประตูห้องน้ำก็ใช้เป็นพื้นที่ติดแอร์นะครับทำไมถึงติดแอร์หันมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เวลาเราเปิดแอร์นั้นตัวแอร์นั้นมันจะไม่ ได้ พัดมาโดยตรงที่เวลาเรานอนนะครับ เตียงอยู่ด้านซ้ายแล้วแอร์อยู่ด้านบน เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องนอนใหญ่ก่อนนะครับ แล้วค่อยย้อนกลับมาดูห้องนี้ จากพื้นที่ส่วนนี้นะครับก็เป็นชั้น2นะครับ อันนี้คือ ตัวที่ เป็นฝ้าสูงนะครับ จากชั้นล่างถึงชั้นบนนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ในส่วนของ ชั้น2ตัวนี้นะครับ ก็ทำเป็นปูนนะฮะเพื่อกันแสงจาก พระอาทิตย์ตกดินนะฮะก็แล้วแถมยังไม่พอนะฮะก็ยังคงเปิดเป็นกระจกอยู่เพื่อไม่ให้บ้านนั้นมืดจนเกินไปนะครับต่อเนื่องมาทางด้านนี้นะฮะก็ยังได้รับวิวสระว่ายน้ำเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม เราเข้ามาดูตรงห้องนอนใหญ่กันนะครับ ติดแอร์เป็นแอร์ฝังผนังนะครับ แล้วก็เป็นชุด built-in ชุดเตียงชุดพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับ อาจจะมีหลายท่านไม่สบายใจนะครับว่าตัวเตียงนั้นอาจจะหันไปทาง ด้านที่เป็นห้องน้ำนะฮะ วิธีแก้ก็คือพลิกกลับด้านครับคุณผู้ชมกลับด้านมาฝั่งประตูด้านนี้นะฮะ อันนี้คือในส่วนของห้องน้ำนะครับ มีทางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับ มีโต๊ะสำหรับแต่งหน้าต่างๆนะครับ ทางฝั่งด้านนี้ก็แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เลยนะฮะ เหมาะสำหรับใช้งานเป็นอย่างยิ่ง อันที่จริงนะครับคุณผู้ชมแสงของ สีของตัวบ้านเนี่ยไม่ได้เหลืองขนาดนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมปรับสีกล้องผิดไปนิดนึงนะครับ ก็เลยได้โทนสีเหลืองมานะฮะ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางนะครับ อยู่กัน 3-4 คน 5 คนนี่สบายๆนะฮะ อันนี้ก็ยังคงได้วิวสระว่ายน้ำเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนของบ้านนะครับสระก็ถือว่าสร้างไว้ใช้งานแถมยังไม่พอ เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งให้กับตัวบ้านเราเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็ได้รับวิวทางหน้าบ้านนะครับ เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะครับ อยู่แล้วเย็นสบายนะครับ เพื่อนบ้านดีมีเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนสุดท้ายกัน หากคุณผู้ชมสนใจนะครับ มาแวะมาเวียนชมกันก่อนได้นะฮะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับห้องสุดท้าย ก็ฝากหลังนี้ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วย โดยทีมงานกันตพัฒน์นะครับ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ